ไม่ได้แบบเคยคุยเป็นการส่วนตัวอะไรเลย
อืม
น้องๆเป็นพี่น้องร่วมงานที่น่ารักค่ะแล้วก็ทำงานด้วยกันเฉยๆ
รักจริงไหม
เออเราคบกับไบร์ทจริงไหมนี่พี่ถามเหมือนชาวบ้านเลยพี่อยากรู้
อุ้ย
อุ้ยถามออกมาเลยเนาะ
ใช่
เออเอา
ไม่จริงค่ะไม่จริงไม่
ชาวเน็ต
ตรงๆวินตกใจไหมที่แบบว่า
จริง
วินแต่จริงๆไหมตกใจไหมที่แบบว่า
อ่ะไบร์ทหรือวินหนูเลือกมาก่อน
เอาไบร์ทหรือวินเลือกก่อน
เออ
หนูไม่มีสิทธิ์เลือกใครเลยค่ะ
อ๋อ
ไม่จริงเลยค่ะ
เฟิร์นตกใจไหมที่คนเขาแบบเอ่ยชื่อว่าแบบเฮ้ยต้องเป็นใบเฟิร์นอะไรอย่างเงี้ย
เออก็ตกใจนิดนึงเพราะว่าคือเคยร่วมงานกับน้องๆทั้งสองคนอยู่แล้วค่ะแต่ว่าไม่ได้แบบเคยคุยเป็นการส่วนตัวอะไรเลยค่ะ
อืม ซึ่งเราก็พอเห็นข่าวใครเป็นคนส่งมาคือแบบเฮ้ยมันมีข่าวนี้แล้วเป็นชื่อเราอะไรเงี้ย
ตอนแรกไม่มีคนส่งแต่ทุกคนโทรมา
อืม
แล้วก็บางคนก็จะมีแบบแน่ อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แน่อะไรอะไรอย่างเงี้ยคนแรกๆก็จะงงหน่อยคนหลังๆเริ่มชินอ๋อมาจากเพจใช่ไหมรู้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เออ
แสดงว่าไบร์ทก็ได้ดูในคอมเมนต์ที่เขาเดาว่าเป็นใครเป็นอะไรอย่าง
เออ
เป็นสายเข้าค่ะเป็นเพื่อนๆแบบบางทีก็ทำไมฉันไม่รู้อะไรเงี้ยเพราะ
อ่า
อืม
รู้อะไรอะไรอย่างงี้
พี่ก็ไม่รู้เนี่ยพี่ตกใจ
อืม
ใช่แล้วเพื่อนก็ตกใจเหมือนกัน
ใช่พวกพี่ตกใจมากเลย
พวกพี่หน้าตาไม่ตกใจเลยนะ
ปลอมมากเลยค่ะ
acting
พี่ก็ฉีดมา
อ๋อโอ
เออ
เออ
เค
ไม่แล้วอย่างนี้เราอะไรนะคะเขาส่งคำถามมาว่าอ๋อ แล้วเราแบบเราเขาเรียกว่าความเกี่ยวโยงกันอะไรเงี้ยใบเรามีความเกี่ยวโยงยังไงกันเนาะ
วินอ่ะ
งาน
เออ
เอาไบร์ทก่อนเรา
คือคนเข้าใจผิด
เอาไว้ก่อนเออ
ไปเกี่ยวโยงยังไงก่อน
กับไบร์ทถ่ายทรูด้วยกันค่ะ
เออ
อืม
ใช่ส่วนกับน้องวินถ่าย vivo ค่ะพูดชื่อออกไปเลย
อ่า ก็คือเป็นงานพรีเซนเตอร์
ใช่ ค่ะ
คือจริงๆแต่ว่างานแบบว่าเขาเรียกชีวิตประจำวันไม่ได้มีโอกาสไปกินข้าวไป hang out กันอะไรอย่างงี้
ไม่เคยเลยค่ะไม่เคยกินข้าวไม่เคยเจอกันในงานทำงานสนุกดีค่ะ
เออ
ไม่มีแบบว่าไปไลฟ์สไตล์นอกรอบกันแบบตีบงตีแบดอะไรอย่างงี้ไม่มี
ไม่เคยเลยค่ะไม่เคยคุยอะไรนอกรอบเลยค่ะ
อ๋อ
ก็คือไม่มี contact อะไรกันส่วนตัว
ใช่ก็ทำงานด้วยกันปกติ
แล้วพอเขามาเดาว่าเป็นไบร์ทเสร็จแล้วเป็นไบร์ทวินเนี่ยทัวร์ก็เลยมาลงเรา เรารู้สึกยังไงบ้างกับทัวร์มาโดยที่ไม่ได้นัดหมายเราไม่ใช่หมอชิด
<laughs> ก็เข้าใจค่ะเข้าใจจริงๆไม่ได้เครียดอะไรอยู่แล้ว
ตามหาไหมตามหาไหมว่าแบบว่าทำไมถึงเป็นทำไมเขาถึงโยงเราต้นตอข่าวมาจากไหนอะไร
แต่เฟิร์นชินแล้วนะบางทีเฟิร์นก็จะเจออะไรที่แบบข่าวที่มันไม่ได้จริงอะไรเงี้ยอยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ยไม่ได้ตกใจค่ะเข้าใจว่าคือข่าว
เห็นมด เห็นมดดำบอกเรางงตรงที่ว่าอยู่ดีก็คนมาตีกับเราแล้วทัวร์ก็มาลงกับเราโดยรู้สึกว่าเรายังไม่ได้พูด
เออ
ได้แม่มดโทรมาเมื่อวานค่ะก็โทรมาแซวว่าตกลงมีหลัวเหรออะไรอย่าง
อืม อ่
เอ
เงี้ย
า
อ
แม่ก็เอากับเขาด้วยไม่มีอะไร
เออ
เออ
เราให้แม่ฟังไปค่ะก็เห็นแม่ก็ไปพูดให้ตั้งแต่
เออ แม่พูดชื่อเราไปเลย
ให้แม่พูดเลยแม่นั่นแหละตัวเริ่ม
แต่จริงๆน้องๆเขาก็ฮอตไม่อยากเปิดใจให้เด็กๆบ้างเหรอคะ
ค่ะ อุ้ย เกรงใจน้องๆเขาเนาะน้องเขาก็มีอนาคตที่ดี
เออเห็นไหม
ไม่เห็นบอกว่าคือแบบคนเห็นนี่คือกอดใกล้กันหรือว่ายังไง
ตีแบดกับใครนะคะ
กับไบร์ทอะเหรอ
ไปกับน้องไบร์ทน้องวินไม่เคยไปตีแบดด้วยเลยค่ะ
ไม่แต่เขาบอกเราถึงขั้นสาบานเลยนะที่เขาโทรมาแซวอะว่าไม่มีจริงเราสาบานเลยเหรอ
บอกแม่ไม่มีหรอกไม่เชื่อสาบานเลยแม่อย่างเงี้ย
เออเอาสาบานอีกทีหนึ่งต่อหน้าไฟไอคอนสยาม
อุ้ยได้นะแต่อย่าให้เป็นเรื่องใหญ่เลยเดี๋ยวใหญ่กว่านี้ไม่มีอะไรทำแล้วนะ
มึงเอาขนาดนี้เลยเหรอ
เออสาบาน
ก็ยืนยันว่าความสัมพันธ์เราไม่ไบร์ทกับวินก็คือแค่เพื่อนร่วมงาน
ยืนยัน จริงๆใช่ค่ะเป็นน้องๆเป็นพี่น้องร่วมงานที่น่ารักค่ะแล้วก็ทำงานด้วยกันเฉยๆ
น้องใบก็คือยังเป็นสาวโสดอยู่
เราอยากจะฝากบอก
ยังเป็นสาวโสดค่ะ